เรามาทำเค้กกาแฟกับครีมช็อกโกแลตกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมในส่วนของของเปียกค่ะ ร่อนของแห้งใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน อย่าคนนานนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเค้กจะเหนียวค่ะ แล้วก็มาทำในส่วนของไข่ขาว ทยอยใส่น้ำตาล แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูค่ะ จากนั้นตักในส่วนของไข่ขาวบางส่วนมาใส่ในส่วนแรกที่เราทำไว้ แล้วก็คนให้เข้ากัน ก่อนที่จะใส่กลับลงไปในส่วนของไข่ขาว แล้วก็ตะล่อมเบาๆมือให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทใส่ถาดค่ะ แล้วก็อบแบบไม่ต้องรองน้ำค่ะ เมื่อเสร็จแล้วพักเค้กให้เย็นแล้วเราก็จะไปทำในส่วนของครีมช็อกโกแลตค่ะ สูตรนี้ใช้ครีมชีสนะคะ มันก็จะง่ายมาก ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ประกอบค่ะ จัดแต่งเสิร์ฟค่ะ ง่ายไหมคะ ไปลองทำกันดูค่ะ